ได้ผ่าทุเรียนให้กินได้เด้อ ฝนก็ตกแฮงพร้อม โอ้ย ฝนตกมาโดนแล้ว เป็นชั่วโมงแล้ว บ่ทันเซาอยู่ ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย มาได้บ่เนาะนี่เนาะ บ่มาถามเรียกมันเด้
นี่วันที่ 20 ฝนตกแต่เช้าเลย 20 กรกฎาคม โอ้ น้ำท่วมบ่ท่วมบ่นี่ละ ท่วมบ้านน่ะ
โอ้ย บ่กล้าท่วมเนาะบ้านเฮา
บ้านเฮาบ่ท่วมเนาะ แต่ว่า
บ้านหลังคาก็แน่ ได้ผ่าทุเรียนให้กินเลยเด้อ เบิดแล้ว มันละลายก็เบิดแล้ว มันกินเบิดแล้ว เอาไปกินกับข้าวง่ายๆ เลย
โอ้ย ง่าย ขีดคราวเดียวกันเลย
บ่กิน โอ้ย ง่ายยากขึ้นมา เราบ่ได้กินได้กินบ่ กินปลาได้กินอยู่นะ โอ้ย งามสวยเลย ดีเลย
โอ้
ให้ยายชิมเหมือนกัน
ให้งามเนาะ
หวานสุดยอดเลย เลยนะ รสชาติดีเลย โอ้ ก็ออกมาเลย โอ้ ปากนี้เผ็ดสุดเลย
หอมกุ้มแต่ว่า
มาเด้อ มาเด้อ แอบเด้อ มาเด้อ อย่างสวยเลย มากินนำกันเด้อ อยากกำลังบางกันนี่ ยังมีเสียปัญหาเลยเนาะ
เปลือกบาง ทุเรียนรุ่นนี้เปลือกบาง
ฮะ
เปลือกบางวะ
ทุเรียนหมอนทองกัน พูดอ่ะ เออ เนาะ แต่ว่า ข้าแล้วผมเนาะ แต่ว่า อยู่ก็ดี ประมาณเดียวกัน เออ คนที่หลอกมือนะ นะ
ได้จักร่อนน่ะ
ออกง่ายพอ จะใส่จักร่อนแล้ว
ผมก็ทันแล้ว
โอเค ทันแล้วอยู่
โอ้ หน่วยละ 200 คุ้มค่าอยู่เนาะ โอ้
โอ้ย อย่างสวยเลย อยากกิน เบิ่งเด้อ
หวานบ่ คือแซ่บแท้ มากินเด้อ เอฟซีเอ้ย
สุดยอด สุดยอด